อนุสรณ์ทวงถามสนามบินมุกดาหารตกลงจะได้ใช้กี่โมง มุกดาหารนั้นไม่ใช่ทางผ่านครับ แต่เราคือปลายทางแห่งความสุข ช่วยติดปีกให้คนมุกดาหาร เพิ่มโอกาสให้คนมุกดาหารได้มีศักยภาพในการแข่งขัน อย่าให้คนมุกดาหารรอเก้อ กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ลูกในบ้านว่านในสวนคนจังหวัดมุกดาหารท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะไฮไลท์การหารือของผมในวันนี้ว่า อนุสรณ์ทวงถามสนามบินมุกดาหาร ตกลงจะได้ใช้กี่โมงท่านประธานครับ เรามีโอกาสได้สัมผัสและได้รับประโยชน์จากการทำงานของนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่ทำงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ไม่มีวันหยุดไม่มีเสาร์อาทิตย์ แต่เรายังไม่มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์จากสนามบินท่าอากาศยานแห่งที่ 30 ของประเทศไทย คือสนามบินมุกดาหาร ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าบางครั้งเนี่ยนอกเหนือจากการอยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรัก เราก็อยากฟังซ้ำถึงความคืบหน้าของการก่อสร้างโครงการสนามบินจากกรมท่าอากาศยานและผมเรียนนะฮะว่าผมเชื่อมั่นรัฐบาล เชื่อมั่นรัฐมนตรีเดอะซันสุริยะรัฐมนตรีว่าการคมนาคมรัฐมนตรีมณพรรัฐมนตรีสุรพงษ์แต่อยากให้กรมท่าอากาศยานได้ชี้แจงและสื่อสารบ่อยๆอย่าแผ่วอย่าเงียบไปครับคนมุกดาหารรออยู่ มุกดาหารนั้นไม่ใช่ทางผ่านครับแต่เราคือปลายทางแห่งความสุข เราคือเมืองชายแดนที่มีศักยภาพ มุกดาหารเมืองพญานาค3แผ่นดิน แต่ว่าระบบโลจิสติกส์คมนาคมขนส่งของเรามีแค่2ทางครับคือทางน้ำและก็ทางบก ดังนั้นวันนี้ผมมาทวงถามอีกหนึ่งช่องทางระบบขนส่งโลจิสติกคือทางอากาศ วันนี้ครับเงินดิจิตอลกำลังจะหมุนไปซอฟต์พาวเวอร์กำลังจะเข้ามาทำให้เงินสะพัดคนมุกดาหารและคนไทยร้อนใจครับ ดังนั้นผมจึงขอหารือผ่านท่านประธานไปยังกรมท่าอากาศยานว่าช่วยติดปีกให้คนมุกดาหาร เพิ่มโอกาสให้คนมุกดาหารได้มีศักยภาพในการแข่งขัน อย่าให้คนมุกดาหารรอเก้ออนุสรณ์จึงถามว่าสนามบินมุกดาหารจะได้ใช้กี่โมงกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ